สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นเกรด 9 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อของปฏิกิริยาเคมีและสมการเคมีนะคะ นักเรียนค่ะสารต่างๆเนี่ยล้วนมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างจากสารอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ น้ำ มีสถานะเป็นของเหลว ลักษณะก็คือใส ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ส่วนลูกเหม็นค่ะ มีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวนะคะ ไม่สามารถละลายในน้ำ เกลือแกงนะคะ เกลือแกง มีสถานะเป็นของแข็ง มีลักษณะสีขาวละลายในน้ำได้ แล้วก็มีรสเค็มนะคะ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่คะว่าสารต่างๆรอบตัวเราเนี่ยอาจมีสมบัติบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเกิดสนิมนะคะ นักเรียนดูรถคันนี้สิคะนักเรียน โอ้โห จอดไว้นานนะคะ มีสนิมเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ แบบนี้เราก็เรียกว่าการเกิดปฏิกิริยาทางเคมี การระเบิดของดอกไม้ไฟ ซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย การเผาไหม้ของแก๊สหุงต้มนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมี หมายถึงการเปลี่ยนแปลงของสารที่ภายหลังการเปลี่ยนแปลงจะมีสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งจะมีองค์ประกอบทางเคมีและสมบัติทางเคมีที่แตกต่างไปจากสารเดิม เช่น แก๊สไนโตรเจนค่ะลูก ทำปฏิกิริยากับแก๊ส ไฮโดรเจน ไนโตรเจนทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจน N ไนโตรเจน H ไฮโดรเจนนะคะทำปฏิกิริยากันได้เป็นแก๊สแอมโมเนียนะคะ NH3 นี่นะคะเหล็ก Fe ไอรอนเหล็ก ทำปฏิกิริยาเคมีกับแก๊สออกซิเจนและน้ำออกซิเจน O น้ำ H2O ได้เป็นสนิมของเหล็กนะคะ เห็นไหมคะ ออกซิเจนและน้ำเนี่ยมันคือความชื้นในอากาศนะคะทำปฏิกิริยาเคมีกับเหล็กค่ะ ได้เป็นสนิมนะคะ 3 ค่ะนักเรียนเมื่อแยกน้ำด้วยไฟฟ้านะคะ เราก็จะได้แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สออกซิเจน นะคะ เมื่อแยกน้ำด้วยไฟฟ้าน้ำคือ H2O H2O นะคะ แยกด้วยไฟฟ้าจะได้แก๊สไฮโดรเจนและออกซิเจน 4. การสุกของผลไม้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแป้งที่สะสมในผลไม้ให้เป็นน้ำตาลนะคะ จึงมีรสหวานนั่นเอง เราเรียกสารก่อนการเปลี่ยนแปลงว่าสารตั้งต้นนะคะ หรือว่า reactant นะคะ และเรียกสารใหม่ที่เกิดจากปฏิกิริยาว่าผลิตภัณฑ์หรือว่า product นั่นเองนะคะ การเกิดปฏิกิริยาเคมี ตามตัวอย่างที่กล่าวมาเราสามารถเขียนอธิบายการเปลี่ยนแปลงได้ด้วยสมการข้อความนะคะนักเรียนเราเรียกว่าสมการข้อความนะคะ สมการข้อความของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสารตั้งต้น นะคะ แล้วก็ลูกศร ส่วนฝั่งขวามือสุดเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์ นะคะ หากเราใช้สัญลักษณ์ธาตุในการเขียนสูตรเคมีของสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์เนี่ยเราจะเรียกสัญลักษณ์แสดงการเปลี่ยนแปลงในปฏิกิริยาดังกล่าวว่า สมการเคมีนะคะ นักเรียนหรือว่า chemical equation นั่นเอง สมการเคมีคืออะไรล่ะ สมการเคมีก็เป็นการแสดงการเกิดปฏิกิริยา โดยใช้สัญลักษณ์หรือสูตรเคมีของสารตั้งต้น และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องในปฏิกิริยาเคมีนะคะ โดยเราจะใช้ลูกศรเพื่อแสดงทิศทางการเปลี่ยนแปลงจากสารตั้งต้น ที่ทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์นะคะทำให้ทราบว่า 1. ชนิดของสารที่ทำปฏิกิริยากัน และชนิดของสารใหม่ที่เกิดขึ้น สารที่ทำปฏิกิริยากันกับชนิดของสารใหม่ที่เกิดขึ้น 2. ปริมาณของสารที่ทำปฏิกิริยาพอดีกัน และปริมาณสารใหม่ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น A บวก B ฝั่งซ้ายมือคือสารตั้งต้น ได้เป็น C บวก D C บวก D คือผลิตภัณฑ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนดูนะคะ ไฮโดรเจนบวกกับออกซิเจน ได้เป็นน้ำนะคะ ความหมายก็คือสารตั้งต้นเนี่ยคือแก๊สไฮโดรเจน และแก๊สออกซิเจน ผลิตภัณฑ์ของเราก็คือน้ำ ถ้าเราใช้ H นะคะ 2 โมเลกุล ก็คือใช้ไฮโดรเจน 2 โมเลกุลทำปฏิกิริยาพอดีกับออกซิเจน 1 โมเลกุล ก็จะเกิดเป็น ไฮโดรเจน ก็จะเกิดเป็นน้ำนะคะ H2O นะคะ 2 โมเลกุล เวลาเราอ่านว่าไฮโดรเจน 2 โมเลกุลทำปฏิกิริยาพอดี กับแก๊สออกซิเจน 1 โมเลกุล เกิดเป็นน้ำ 2 โมเลกุล อีกครั้งนะคะ แก๊สไฮโดรเจน 2 โมเลกุล นี่ ทำปฏิกิริยาพอดี กับแก๊สออกซิเจน 1 โมเลกุล เกิดเป็นน้ำ 2 โมเลกุล นะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ ปฏิกิริยาการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า สามารถเขียนสมการข้อความและสมการเคมี แสดงการเปลี่ยนแปลงของปฏิกิริยาได้ดังตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นสมการข้อความนะคะ เราก็จะเขียนได้เป็นน้ำนะคะ แยกด้วยกระแสไฟฟ้า ได้เป็นแก๊สไฮโดรเจนและแก๊สออกซิเจนนั่นเองนะคะ เวลาเราเขียนให้เป็นสมการเคมีของปฏิกิริยาดังกล่าวนะคะ ก็เขียนเป็น น้ำ 2 โมเลกุลนะคะ มีสถานะเป็น ของเหลวนะคะ liquid ก็คือวงเล็บ L เข้าไป นะคะ ถูกแยกสลายด้วยกระแสไฟฟ้า เกิดเป็น แก๊สไฮโดรเจน 2 โมเลกุล มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ G นะคะ และแก๊สออกซิเจน 1 โมเลกุล สถานะเป็นแก๊ส นะคะ เมื่อน้ำ H2O คือน้ำ S2 คือแก๊สไฮโดรเจน และ O2 คือออกซิเจนนะคะ สารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์และสารละลายเลดไนเตรตเป็นของเหลวใส ไม่มีสีเหมือนกัน แต่เมื่อเราเทสารทั้งสองชนิดนี้รวมกันนะคะ จะมีตะกอนสีเหลืองเกิดขึ้น นั่นแสดงว่ามีสารใหม่เกิดขึ้น ซึ่งสารใหม่เนี่ยจะมีสมบัติเปลี่ยนไปจากเดิม เช่น มีสีเหลือง ไม่ละลายน้ำ จึงทำให้มองเห็นเป็นตะกอน เราเรียกการเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับองค์ประกอบทางเคมีของสารนะคะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นสมการข้อความแสดงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของสารตั้งต้น เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้ดังนี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ สารละลายเลดไนเตรต ทำปฏิกิริยากับสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะ จะได้เป็นตะกอนของเลดไอโอไดด์กับสารละลายโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ เวลาเราเขียนเป็นสมการเคมีแสดงการเปลี่ยนแปลงในปฏิกิริยาก็จะเขียนได้อย่างนี้นะคะ Pb ก็คือเลดนะคะเลดไนเตรตนะคะ PbNO3 คือ เลดไนเตรตมีสถานะเป็นสารละลายเห็นไหมคะ สารละลายเราจะแทนด้วยวงเล็บ AQ ก็คือ aqueous solution นะคะ บวกกับ 2KI ก็คือโพแทสเซียมไอโอไดด์สารละลายถูกเขียนด้วย AQ นะคะ aqueous solution ได้เป็น เลดไอโอไดด์ และโพแทสเซียมไนเตรตนักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ มันเกิดจากการเข้าคู่ของ สารเคมีนะคะ นี่ Pb นะคะ จับคู่กับ I นี่ก็ได้เป็นเลดไอโอไดด์ โพแทสเซียมจับคู่กับไนเตรต ก็จะได้เป็นโพแทสเซียมไนเตรตนะคะ ง่ายมากๆเลย จากการทดลองนะคะนักเรียนในหนังสือแบบฝึกหัดของเรามีนะคะ อยู่ในหน้าที่ 134 นะคะ 134 จากการทดลองในหลอดที่2เนี่ยจะพบว่าเมื่อเราใส่ลวดแมกนีเซียมลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกสารตั้งต้น ทั้งสองก็จะทำปฏิกิริยากันและเกิดการเปลี่ยนแปลงได้สารใหม่ขึ้นมา หรือได้ผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยาที่สามารถตรวจสอบได้ และเขียนความสัมพันธ์ระหว่างสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์ได้ด้วยสมการข้อความดังนี้นะคะ ลวดแมกนีเซียมนะคะก็จะเขียนเป็นแมกนีเซียมบวกกับกรดไฮโดรคลอริกนะคะ เมื่อสารทั้งสองนี้ทำปฏิกิริยากันเกิดการเปลี่ยนแปลงจะได้เป็นแมกนีเซียมคลอไรด์และแก๊สไฮโดรเจน อันนี้คือสมการข้อความนะคะ ต่อมาเรามาดูการเขียนเป็นสมการเคมีนะคะ แมกนีเซียมนะคะ S เนี่ยคือสถานะของ solid ก็คือของแข็งนะคะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก HCl นะคะ สารละลายไฮโดรคลอริกนะคะถูกแทนด้วย aqueous solution หรือว่า AQ นั่นเอง จะได้เป็น แมกนีเซียมคลอไรด์เห็นไหมคะ มีสถานะเป็นสารละลาย aqueous solution และไฮโดรเจนอยู่ในสถานะของแก๊สนั่นเอง ตัวอย่างนะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีแสดงการเกิดน้ำนะคะก็มาจากแก๊สไฮโดรเจนนะคะคือแก๊สที่ติดไฟนะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจนคือแก๊สที่ช่วยให้ไฟติดนะคะเมื่อแก๊สทั้งสองนี้ทำปฏิกิริยากันก็จะได้เป็น H2O นั่นก็คือน้ำที่มีสถานะเป็น liquid ก็คือของเหลวใสนะคะไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีรสนั่นเองนะคะตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นรูปร่างของอะตอมนะคะเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะแก๊สไฮโดรเจน2โมเลกุลนะคะมีไฮโดรเจนเท่ากับ4อะตอมนะคะ1โมเลกุลเนี่ยมีค่าเท่ากับ2อะตอม นะคะทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน1โมเลกุลมีค่าเท่ากับ2อะตอมเหมือนกันนะคะเวลา ได้ผลิตภัณฑ์หรือว่า product เนี่ยนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าอะตอมของสารทั้งสองเนี่ยจะไม่ลดหายไปนะคะเห็นไหมคะ O คือบริเวณสีแดงไฮโดรเจนคือสีขาวเห็นไหมคะไฮโดรเจน4ตัว ยังคงอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ O 2ตัวยังคงอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะการเขียนในรูปแบบของรูปภาพนะคะของอะตอม ตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะในปฏิกิริยา A2 นะคะบวก B2 นะคะทำปฏิกิริยากันนะคะได้เป็น 2AB นะคะนักเรียนดูนะคะแก๊ส A2 1 โมเลกุลมี A2 อะตอม บวกกับแก๊ส B2 1 โมเลกุลมี B 2 อะตอมทำปฏิกิริยากันได้เป็นแก๊ส AB2 โมเลกุลนั่นคือมี A2 ตัวยังอยู่เหมือนเดิม และ B 2ตัวไอ้2อะตอมยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะคะและสมการเคมีก็ขอจบเพียงเท่านี้หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ